แนะนำเครื่องตัดสิเกอร์ทีเน็ตรุนใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรเมและก้ามตรอบุกเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและลานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสิเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเชื่อมมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากี i n e p ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดกลุ่มสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีเน็ตเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้าน้ายทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลาดสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสิกเกอร์งานกราฟ,ฟิกติดรถงานรีดฮีตตันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการรีเริ่มในการตัดสิกเกอร์ขอแนะนำาทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม